เบิดแห้งเลยตอนนี้ กูจะร้องไห้ กูจะร้องไห้อ่ะ
ร้องไห้อีกแล้ว สองรอบ รอบแรกก็ตัวนี้
จะร้องไห้อ่ะ
ลุ้นบน
แก้บนแก้บน
ลุ้นบนลุ้นบน
จะร้องไห้อ่ะเจ็ดงวดแล้วอ่ะพูดอะไรไม่ออกอ่ะ เมื่อคืนคนดูแปดหมื่นกว่าคน เมื่อคืนคนดูแปดหมื่นกว่าคน สมาชิกในกลุ่มสามแสนคนเฝ้ารอเลขปู่ ที่สุดแล้วค่ะ
ขนหัวลุก
ไม่รู้ที่ไหนจะให้ได้แบบนี้แล้วเจ็ดงวดติด ทุกคนเฝ้ารอทุกคนรอคอยเลขธูปปู่ ปู่จัดให้ เจ็ดงวดติด เหวอแดกเลยกูตอนเนี้ย This is a เหวอเลย ห้าหก เจ็ดงวดติด กูโดนป้าตีแน่ ป้าป้าตีกูแน่ๆเลย ป้าป้าตีกูแน่ ว่า กูเครียดเลยดิอิสเครียดเลยตอนนี้ ห้าหก พูดอะไรไม่ออกทุกคนพูดอะไรไม่ออก บางคนก็ถาเอาเดี๋ยวถูกหวยนะคะจะกลับมาบูชาปู่เออเดี๋ยวถูกหวยนะคะจะไปกราบปู่มากราบปู่เลยค่ะหนึ่งบอกแล้วว่าไม่ต้องรอให้ปู่เสร็จมากราบได้เลยหลายคนก็มากราบปู่มาขอบารมีปู่งวดที่แล้วได้กันไปบนล่างงวดนี้มาห้าหกอีกนะคะธูปปู่หนึ่งไม่รู้ว่าวันนี้กลับไปตอนเอ่อวันนี้หรือว่าวันพรุ่งนี้ไม่รู้ว่าของจะเต็มตรงนั้นมากมายแค่ไหน ไม่รู้เลย
เราดูบนเราดูบน
ห้าหก
บนออกอะไรพี่อาม
บนออกอะไร ลุ้นอยู่ลุ้นอยู่
ห้าหก
ลุ้นที่ปิด
ห้าหก ห้าหกจริงๆใช่ไหมทุกคน ใครก็ได้ช่วยกระโดดถีบหน้าหนึ่งที ถ้าตกเดี๋ยวมันเชย เลขประทัด
เลขประทัด
<laughs>
หนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดแปดเจ็ด เลขประทัด
เลขประทัดพ่อ
อุ้ยกลัวอุ้ย
ประทัดปู่ด้วยค่ะ ประทัดที่ไปถวายปู่
บนล่างมากราบ
เลขประทัดแปดเจ็ดแต่หนึ่งบอกแล้วนะว่าหนึ่งไม่ได้เน้นเลขประทัดนะคะหนึ่งไม่ได้ให้ทุกคนซื้อเพราะฉะนั้นหนึ่งไม่รับไม่นับนะคะหนึ่งไม่นับเลขประทัด หนึ่งไม่นับเลขประทัด นะคะ ไม่นับเลขประทัดเลขประทัดพ่อเมื่อวานที่ไปจุด เมื่อวานไปจุดถวายเอ่อถวายเอ่อทั่วเที่ยง เมื่อวานจุดประทัดถวายทั่วเที่ยงนะคะ เลขประทัด เพจเลยค่ะสี่แปด ไม่นับนะคะ ไม่นับ นับแค่ว่าเข้าห้าหก เลขปู่เพราะหนึ่งบอกลูกค้าแล้วว่าเลขประทัดหนึ่งไม่ได้เน้นที่รัฐบาลเน้นที่ฮานอยและลาว เข้าเลขธูปปู่งวดนี้ เข้าเลขธูปปู่งวดนี้เจ็ดงวดติด
แปดเจ็ดห้าเก้า
ฮะ
ของพ่อ แปดเจ็ดห้าเก้า
คือเอาง่ายๆป๊า มันออกเลขนี่แหละหนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดแปดเจ็ด
หนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดแปดเจ็ด
อืม
หนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดแปดเจ็ด
เลขธูปปู่ อาม อา เอฟ เอฟ มา เอฟ ห้าหก เจ็ดงวดติด สมหวังดั่งรอคอยสมหวังดั่งตั้งใจ เอฟ เอฟ เอากล่องงานบอสมาหน่อย พวกสมุดปากกา ห้าหกลูกค้าบ่เว้าหลาย ตัดซื้อห้าหกหางเดียว เรียบร้อยค่ะ รวย รวยเลย รวย ห้าหก เจ็ดงวดติด หลังจากหวยออกเฟซกูก็โดนแท็กบานเลย
บ้านเต็มเมือง
ออมสินมาตัวเน้นรัฐบาลไทย บอกแล้วว่าต้องเล่นรัฐบาลไทยด้วยนะคะออมสินมาตัวเน้นรัฐบาลไทย ออมสินมาตัวเน้น รัฐบาลไทยมาเลขธูปปู่ เจ็ดงวดติด เจ็บคอแล้วค่ะตอนนี้ เบอร์อยู่ตอนนี้ไม่ใช่อะไร มันจริงใช่ไหมวะ เบอร์อยู่ตอนนี้คือมันเป็นเรื่องจริงใช่ไหม ไม่สบายอะ แล้วคือแบบหายไข้เลยอะ ห้าหก แปดหมื่นกว่าคน ขอบคุณทูปปู่มากค่ะแม่หนึ่งจาก เอฟ ซี จากเกาหลีหนูได้หนึ่งแสนบาทไทยโอ้โหยินดีด้วยค่ะคุณเจนยินดีด้วยนะคะยินดีกับทุกคนที่ถูกยินดีกับทุกคนที่ได้บารมีปู่ปู่เมตตาเรา บารมีปู่ปู่เมตตาเรา พูดอะไรไม่ออกอ่ะ งงอยู่อ่ะ ห้าหกจริงๆอ่ะ หนูพูดอะไรไม่ออกอ่ะ มากเลยอ่ะ ไม่ฟันแปด ฟันสอง เลขธูปปู่ เลขธูปปู่คนดู แปดหมื่นกว่าคน สมาชิกในกลุ่ม สามแสนกว่าคน ใครไม่ได้คือ ลำ ลำเลยค่ะ